โรงแรมดังประกาศยุติการว่าจ้าง หนุ่มเทน้ำราดใส่แพรพลอย อดีตนักมวยสาว เฟซบุ๊กแฟนเพจ โรงแรมสวีทโฮเทลกรุงเทพรัชดา ได้โพสต์แถลงการณ์ของคณะผู้บริหาร โดยระบุข้อความว่า โรงแรมสวีทโฮเทลกรุงเทพรัชดา ขอเรียนชี้แจงกรณีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของพนักงาน โดยคณะผู้บริหารได้ทราบถึงเหตุการณ์และพิจารณายุติการว่าจ้าง ตามนโยบายและมาตรฐานของโรงแรม ในการลงโทษขั้นสูงสุด ทั้งนี้ทางโรงแรมไม่สนับสนุนการกระทำความผิด รวมถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ทั้งในและนอกเวลาปฏิบัติงานของพนักงานทุกคน ทางโรงแรมขอให้ลูกค้าทุกท่านมั่นใจ ในมาตรฐานการให้บริการ และนโยบายความปลอดภัยสูงสุดของโรงแรม